This'll be easy.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG วันนี้คุณอยู่ในเกมMonster Hunter Rise ก็ เกมใหม่นะครับเกมใหม่มันก็เกมใหม่แหละเกมมันก็ออกมาไม่นานนะอันนี้เป็นเวอร์ชั่น PC นะครับอย่างที่คุณเห็นครับนะเก็บSpider
Yoink!
Web นะกดตัว F นะครับนี่เห็นไหม เวอร์ชัน PC ปึ๊บโอเค ก็วันนี้นะครับก็จะเรียนไงดี ผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยไม่เรียกว่าหลายวันนะเป็นเดือนนะครับนะเพราะว่า ต้องออกไปทำงานประจำแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับนะ ตอนนี้พอมีเวลาว่างหน่อยก็นั่งตัดคลิปตัดอะไรไปดองๆไว้นะครับ ไม่มีโอกาสได้ลงสักที เฮ้ยสับผิด เฮ้ยเอา ตายยัง เฮ้ยชุบ เอายังไม่ตาย ก็ช่วงโควิดนะครับนะช่วงนี้ก็เหมือนว่าครับหางาน ก็อาจจะลำบากมีอะไรก็ ทำไปก่อนนะครับนะ
The perks of the job.
ส่วนงานที่ผมทำก็ ไปเช้านะครับกับดึกนะครับก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ
Mine now.
คงคลิปก็ นะครับ ทำแล้ว เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะ ผมหมดแรงก่อนหมดแรงจากงานแล้วต้องมาทำคลิปต่อนะครับเนี่ย
Yay, materials!
ดูแล้วไม่ใช่คลิปเล่นเกมแล้วนี้จะเป็นคลิป บ่นนะครับบ่นชีวิตตัวเองมากกว่านะ โอเคประมาณนี้ดีกว่านะเรื่องชีวิตตัวเองครับไปเกมกว่า นะก็ผมจะมาล่าไม่รู้มันชื่อตัวอะไรอ่ะ quest มันชื่ออะไรนะขอดู quest ก่อนนะIn of อะ คาโนซัมอาคัน โอ้อ่านยาก อาคาโนซัม มันใช่เหรอวะ
Sweet!
ไม่รู้สินะครับนะเดี๋ยวไปดูก่อนหน้าตา ของมันนะ อธิบายไม่ถูก มันพอเทียบกับไอ้ Monster Hunter World ได้ไหมมันคือตัวอะไร อยู่ไหนอะ เอ็งอยู่ไหน นายอยู่ตรงไหน มีฟาวมาแล้วไปหลบอยู่ตรงไหนอะ นั่นไง อุ้ยมีหมีด้วย การปะทะกันของหมีแล้วก็
Yoink!
เหมือนมังกรป่ะวะ มันไม่ใช่มังกรมันคือไก่ ขึ้นขี่หลังหมี
Let's go for a ride.
ชนไปก่อนเลยหนึ่งที
Bye-bye.
เอาขี่ตัวหนึ่ง
This is gonna be good.
ชนไปเลย
Okay, that's enough.
เก็บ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 ของดีๆทั้งนั้น มันคือไอตัวไก่ในไอ้นั่นหรือเปล่าฮะ Monster Hunter World ใช่ไหมตัวเนี้ย โอ้ยมันพ่นไฟด้วย กระแทกไป กระแทกไป เอ้ยกระแทกไปหนึ่งที กระแทกไปก่อน หนึ่งทีเรียบร้อยพาร์ทแตก โอ้ยเดี๋ยวก่อน นาฬิกาปลุกทำงานเสียงจะเข้าปิดก่อน ถอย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  วิ่งวิ่งวิ่ง มันพ่นไฟไฟมันแรง ฟันเข้าไป กระแทก กระแทกให้มันสตันอ๋อ ไม่มีเอียปลั๊กด้วย เฮ้ยนี่ถ้า วิชาหมัดกระเลียง <laughs> ไม่โดนไม่โดน เก็บเก็บเก็บ มันหนีเหรอมันหนีเหรอ โอ้ยมันไถมันไถมันไถ ผิดฟัง <laughs> เฮ้ยพ่นมาแล้ว เฮ้ย ไม่โดนหรอกเอานี่ไปหนึ่งที เดี๋ยวมันจะใช้วิชาหมัดกระเลียง โอ้ไฟโอ้ยละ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  อุ้ยอุ้ยมีท่าลมด้วย ขี่ม้าก่อน ขี่ม้าหมาหมามาหมามานี่หน่อย เนี่ย คือบังจี้เอ้ยโอ้โหเกือบไป ทำไม มันล้มแล้วมันล้มแล้ว ปรับ กระแทกไป อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจิกมันจิก วิชาหมัดกระเลียงมาอีกแล้วไปนั่น โดนตรงไหนวะ อึ๊บโดด โอ้โหลมลมลม หมาฮิว นี่แน่ นับไม่โดน โอ้โหเต็มเต็มเลยไปไหนฉัน เปลี่ยนอุปกรณ์ ยงยาไม่เอามา ยาฟรีไม่ได้เอามา โดนไหมโดนอยู่โดนอยู่ถากๆโอ้โหโดนอีกแล้ว ฟันไม่ ฟันแบบถากๆนะ ยาก่อนเพิ่มพลัง ไป
You ain't getting away!
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว กดอ่ะหมาอยู่ไหนหมาไปไหนมาแล้ว
Go!
ไป ดิฟมาดิฟ มาดิฟ ดิฟดิฟไป ด้วยความเร็วสูง เดี๋ยวจะผิดทางผิดทาง ผิดทางลูก โอ้เต็มเต็ม กระแทกไปด้วย กระแทกไปอีก อ้าวกระ ไม่ทันว่ะเสียจังหวะ สตันแล้ว ดาว ชิงทีแล้วก็ สคริปต์ท่า เว้ยอันนี้แป๊กไป ผิดทาง <laughs> โอ้ยไป
I'll smash you to bits!
ผิดทางอีกแล้วโอ้ยไฟไหม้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 กินกินกิน ไอ้ น้องแมวเข้าไปกัด และก็ผิดทางอีกเหมือนเดิมใช้ไววักเปลืองแล้วเรา เอ้ยโอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึงไม่โอ้ย
I'm bringing the pain!
ไม่เอ้ยโดนโดนโดน เดี๋ยวมันหันไปทางไหนวะเนี่ย
This is the end!
ไม่โอ้ยไอ้โอ้ย ปะโถยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันจะซ้ำมันจะซ้ำ วิชาหมัดกระเลียง มันไถ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรตกนะ เก็บก่อนเก็บก่อน ไม่ได้เราจะพลาดสิ่งเล็กๆน้อยๆ แม่งเอ้ยมันหอบแล้วมันหอบแล้ว โอ้โหมันดีดมันดีด ไก่ตัวนี้มันดุจริง โอ้ยเสียจังหวะแปลกแปลก คนดูอาจจะบอกว่า เล่นอะไรของเองเนี่ย นะครับแบบ ภาคนี้อาจจะยังไม่ชำนาญหน่อย โอ้โห เรียบร้อยปิว เฮ้ย เอ็งป่วยอย่างนี้ต้องจับต้องจับมันเริ่มออกอาการ โอ้โห กำลังจะปีนจะหนีไปไหนมีอาการไปเร็วลูกพ่อ ไป พุ่งตัวด้วยความเร็วสูง หมาสไลด์ หมาสไลด์ และจะว่าไปทางนี้มันคือทางนี้ใช่ไหม ผมมาถูกทางใช่หรือเปล่า เก็บของ ลงมาแล้วลงมายัง ลงมายังเรารอนายอยู่นะ ลงนี้เปล่า
Place the trap! Trap works!
เอ้ยมึง
Piece of cake!
เรียบร้อยไอพวกตัวสอดเกือบไปแล้วเชียว เรียบร้อยสำหรับมันชื่ออะไรวะ <laughs> อาซัมอาซมอาตัวอะไร <laughs> อา ช่างมันแหละอานอกซัมอานอกซัม เรียกยากจริง เรียกว่าไก่พ่นไฟแล้วกัน นะ ก็สำหรับ Monster Hunter Rise นะครับก็หลังจากที่ไม่ลงคลิปนานก็ น่าจะประมาณนี้มั้งนะ gameplay นะครับนะก็การมาล่ามอนของผมล่าไก่นั่นเองครับ โอเคน้องแมวของผมเรียน Camouflage แล้วครับ Camouflage นะ Support Move นะครับนะ โอเค ก็ ถือโอกาสนี้นะครับลงคลิปไปเลยแล้วกันนะ ก็สวัสดีนะครับช่วงสงกรานต์ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะมาเมื่อไหร่นะครับนะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองครับนะล้างมือล้างไม้ให้สะอาดปิดปากปิดจมูกให้ดีนะครับเวลาออกไปไหนนะครับกับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ